สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เอส พี นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเขียนบอท Python กันนะครับ ก็จะเป็นบอท Discord นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ให้เรา import ตัวที่ชื่อว่า Discord มาก่อนนะครับ โอเคสำหรับใครที่กำลังมองหาบริการกดไนโตรหรือว่ากด เกมพาสนะครับ ผมขอแนะนำนะครับอ่าร้าน เอส พี นะครับ มีบริการกดไนโตรกดเกมพาสกดกรอบรูปนะครับ แล้วก็รับทำบอท แล้วก็จะมีพวกยศต่างๆนะครับก็อย่างเช่นยศโปรแกรมนะครับ แล้วก็มีบัตรเช่าด้วยนะครับ ก็จะมีพวกอ่าสูตรต่างๆนะครับ ก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับ เช่นสูตรไนโตรนะครับ แล้วก็มีสคริปต์นะครับ ตรงนี้ก็จะอันนี้ก็จะเป็นของ Roblox Studio แล้วก็อันนี้ตัวอย่างยศนะครับของอ่าเป็น Tool นะครับ ก็สามารถซื้อกันได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นคอร์สนะครับ ตรงนี้ก็มาดูกันได้ แล้วก็จะมีพวกของฟรีนะครับ ก็ตรงนี้ก็ทำเพื่อยศนะครับ โอเคสำหรับบริการ เอส พี ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ import อีกตัว แล้วก็ command นะโอเคแล้วก็เราจะมาใช้คำสั่งในการที่จะทำให้มันอ่านพวก message หรือข้อความในการเข้าถึงได้ โอเค ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยว default โอเค ก็ทำให้มันสามารถอ่าน message ได้ โอเค to ทำให้เป็นการเปิดอ่านใช้งานจากตัวข้างบนเนาะ to แล้วก็ให้มาเขียนคำสั่งของบอทโอเคบอทเดี๋ยวตัวใหญ่ต้องเป็นตัวใหญ่คำสั่งโอเค แล้วก็เท่ากับนะครับ ใส่ตัวนี้เครื่องหมาย เว้นวรรคมา จะใช้ให้มัน อ่านได้ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราจะมาสร้างบอทอีเวนต์กันนะครับ อีเวนต์ โอเค แล้วก็มาสร้างฟังก์ชันกัน ทำให้บอทมัน on นะ โอเค ปริ้นออกมา ตรงนี้ผมจะเขียนเป็นบอทแล้วกัน โอเค แล้วเราก็มาสร้างคำสั่งมันออกมา จุด โอเค แล้วก็วงเล็บนะ โอเค เอาเว้นใหม่ แล้วก็มาสร้างฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะให้มัน ชื่อว่า พอยแล้วกัน ในการเรียกใช้ โอเค ตรงนี้เหมือนเป็นข้อความนะครับ โอเค ถ้ามีการพิมพ์เราจะส่ง กลับไปว่า Hello โอเค ว้าว ประมาณนี้ แล้วก็เรามาทำการเก็บโทเค็นกัน โทเค็น ตัวใหญ่แบบเลยนะ ใส่ตรงนี้ แล้วก็ให้ไปหาโทเค็นของแต่ละคนมานะ
โอเค
อันนี้โทเค็นผม
ผมไปตรวจสอบมาแล้วว่าตรงไหนมันผิดมั่ง ตรงนี้นะ ตรงนี้ผิดไปแก้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมใช้ซ้ำกับตัวนี้
โอเค พิมพ์ไปเลย โทเค็น เรียบร้อยเสร็จละ
ให้พิมพ์ตามผมเลยคำสั่งนี้
รันเลย
แบบนี้เลย โอเค
โอเค เหมือนจะมีบั๊ก
แล้วก็ส่วนที่ผิดอีกตรงนี้นะครับ ทีแรกมันผมตั้งเป็น import แต่มันไม่ใช่ มันเป็น from
ขอดูก่อนว่าตรวจสอบก่อนว่ามีอะไรผิด
รีบเขียนไปหน่อย ไม่ได้ดู แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ให้เป็น from แบบนี้ โอเค มาดูผลลัพธ์บอทกันนะ ฮัลโหล จะตอบกลับมาว่า hello world นะครับ อันนี้ก็เป็น basic ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำ element นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอ